สวัสดีครับพี่พ่อ
อ่ามัน
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีก่อนพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีที่ดังเลย
FC ทั้งช่องนะครับ
มันเด่นเจ็ดก็เออมันก็มาเจ็ดกับแปดนั่นแหละวะแต่ว่าที่เด่นเจ็ด
งวดนี้มาเดือนเจ็ดติพ่อ
เออ
เอาลบเลขดังรถพ่อ
อืมเอาพี่น้อง FC เขามาเบิงเอาแนวทางรัฐบาลไทยเด้อครับ ผมของพ่อจิตเงินล้านครับพี่น้องครับ แตกมาแตกให้มันรู้งวดนี้ละ
ครับ แม่นเด้อพ่อจิตเงินล้าน
แต่ว่าว่ามันบ่ผิดละเด่นนี่ เด่นเจ็ดกับแปดนะแต่ว่าหั้นเน้นที่เจ็ดเพราะนั้นว่ามันอันดับแปดมันบ่แม่นลืม มันหลงสูตร
เก้า
งวด งวดที่แล้วนั่นบ่พ่อ
เออเออบ่
งวดนี้
งวดนี้ล่ะ มันอันงวดอันมามากกว่าน่ะ
โอ้
ครับวันนี้พ่อบนบนบนล่างเป็นล่างหรือบนล่างรถพ่อ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อ่ะเด่นบนนะพี่น้องพี่เอาเด่นบนพ่อ
เน้นเจ็ดล่องแปด
กับเด่นบนเจ็ดกับแปดนะครับแปดกับแปดแต่ว่าพอจิตเพิ่นให้เด่นที่เจ็ดนะครับร่องที่แปดนะครับ เพราะว่า
จับคู่กับ
มันดังพดแปด
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปด
โอ้โดนใจแล้วพ่อ
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดสามหางแล้วพอเนาะ
อืม แล้วก็เลขสามตัวหันเอาแปดเจ็ดสองกับเก้าเจ็ดสอง
โอ้แปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองติพ่อ
แปด เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองนี่แหละครับพี่น้องที่มันถือหนี้แปดมาเป็นเลขเจ็ดแต่จะเริ่มหนึ่งน้ำพี่น้องที่หนึ่งน้ำเนี่ยเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวแทนแปดกับสามเป็นตัวแทนเก้ากับหกเป็นตัวแทนกันนะครับ เอากันไว้น้ำ
เลขสามตัวมีสองคู่นี่แมันบ่พอ
สองคู่
เอาเลขล่างพอบัด
ล่างวิ่งห้ากับศูนย์
อื้อโดนใจมันโดนใจเบาแหลมเถอะเนาะศูนย์
หากับศูนย์พอเด่นตัวใดพอ
เป็นศูนย์
เล่น
ห้ากับศูนย์
เล่นศูนย์หรอไป
อ่ะทั้งสองตัวนะฮะเด่นศูนย์ศูนย์นี่ศูนย์นี่มีแนวโน้มมาแท้ได้พี่น้องอีซี่
มานำกันเด้อระวังเด้อ
ครับ
ครับ
มาทำกันได้บ่นี่พ่อ
แม่น
ได้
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 จับคู่ก็คือศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเนาะพอเนาะ
เออศูนย์ห้าแล้วก็ห้าสาม
ครับ
ศูนย์ห้า
ห้าสามห้าเก้า
ศูนย์ห้าห้าสามห้าเก้า
อืม
ครับพี่น้องระวังเลขหาสามไว้เด้อครับผมลางเลยแหละครับ เป็นสูตรที่ถือว่าชนกันหลายสำนักหาสามนี่
เท่านั้นละ
ครับ
ครับผม
ตัวเลขหน่อยหางเนาะพอเนาะ
บัดนี้ ได้ใจพ่อมักตัวแดนบัดนี้บน
บนน่ะ
อ่าเรียกจับโค
มักเจ็ดสอง
เจ็ดสองข้างล่างเลยพ่อ
ข้างล่างมักศูนย์หากับหาสาม
ศูนย์ห้ากับห้าสามโอ้ผูกแค่ว่าแดนทุกวันนี้
อืมว่ะออกแน่ละพ่อ
อืม
บ่ไปทางไหนดอกมันสิวนออกของพ่อนี่แหละ
เอ้าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายให้พี่ให้น้อง FC เฮาเนาะ
ครับผม
เพิ่นให้หมวดพ่อเพชรกับอันแม่ครัวก็ให้ตัวนี้ละเลขล่าง
อืมเรียกร่าง
เลขบนก็ให้ตัวนี้
ครับ
ให้เจ็ดสองเจ็ดสาม
โอ้พอเพชรมาฮอดพี่ติวนี่
ฮะ
มาฮอดพี่แล้ว
โอ้เดินสายไกลแต่ว่า
เราปล่อยเด็กแม่นเนาะเพิ่นก็นำแล้ว
อ้าวครับพี่น้อง FC บัตรที่นี่นะครับว่าคิดให้โค้งสุดท้ายกันเราเด้อพี่น้อง
ว่างลง
FC ทางช่องกันนะครับ
เพิ่นบังอีพอซะคันโซ่
นี่ครับ
ว่ามันถึงมาอยู่หั่นล่ะล่างนี่แต่ว่าบนนี่ถ้าคิดว่าสิ
เห็นบ่เห็นบ่
ว่าสิบนนี้เจ็ดสองอะไรอยู่นี่นะ
เห็นเห็นเห็น
บนเนี่ย
อ่า
โอ้ยถูกใจลูกเป็นหยังล่ะพ่อ72ไปเสี่ยงเซียมซีนำปู่คำมื้อวานนี่งวดก่อนก็ให้แม่นแหมพ่อได้72แหมไม้เซียมซีแหม
อ่ะพี่น้อง FC ครับผม
ขั้นขั้นบ่เป็นแต่ว่ามัน
แคปหน้าจอเอาไว้เด้อครับผมตัวเลขแนวทางของพ่อกิจเงินล้านนะครับเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็จ่ายเครื่องเดียวได้ไง
ครับ
แปดเจ็ดสองเนี่ย
อ่า
เลขแมนมันติดแปดพอครับเลขติดแปด
ถ้าไม่ติดแปดนี่
ข้าเจ้าก็ย่าน
แต่ว่าตัวนี้อาจจะใจเต็มเลยอ่ะนะครับพี่น้องพี่เลขสามตัวก็มีแปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองนะครับ แต่ว่าติดเก่าเนี่ยคงสิบห้าในเครื่องเดียวหรอกพี่น้อง แต่ว่าส่วนเลขล่างนี่งามนะครับพี่น้องพี่ห้าอาศูนย์ห้าห้าสามห้าเก้านะครับพี่น้องพี่ครับ
ครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะครับ ถือว่า
คิดว่าขั้นตัวหนึ่งนี่
ตัวเลขนี้ หลายสำนักใกล้เคียงกันเลยแหละ
ขั้นตัวหนึ่งนี่ มันสิซื้อบ่ได้
ครับ
ทางน่ะ
ครับผม
อืม
แปดแปด
อืม
เป็นแปดเจี
88ติพ่อ
อืมทาง มันสิซื้อบ่ได้
ครับ
แม่นเป็นเลขงามอยู่คือว่าแปลกๆแต่ว่า
เออ
แปด
ก็ระวังซีซีไว้นำล่ะไปสามสามหมู่นี่กันกัน
แปดแปด ส่วนมากสิบ่ค่อยหนีไกลกันเนาะเลขเนาะ
ครับ
อืม
วันนี้
ถ้าออกมากับตัวงวดที่แล้ว
มักอยู่ที่แปดแปดแต่ว่ามันซื้อบ่ได้
แต่ที่แปดดิ
เออ
อ่ะพอคิดมักเป็ดแปดในใจนะครับ แต่ว่ามันเป็นเลขกัน พอคิดก็เลยหนีเลขกันเลขดังบ่ลงให้นะครับ
ครับ
ก็ได้ลงให้ตั้งแต่
อูเปพื้นนี่มันเด้อพี่น้อง FC มาเอางวด งวดนั้นก็ก็แตก งวดนี้ก็ต้องแตกอีกนะครับ อูเปพอจิตขังขนาดหมองนี้นะครับ
แตกเด้ออย่าให้มันขาดเด้อ
คิดว่าพอพอขาดพอเขาบ่ได้บนก็ได้ล่างอยู่นั่น
แม่น
ครับผมเนาะ
เลขนี่
ผมคิดว่าเลขล่างพ่อจะเข้าด้วยนี่
ว่าว่าเขาว่ากับเขาล่างเนาะ
อืม
ครับในความรู้สึกลูกคิดว่าล่างมาแน่ล่ะครับ
อืม ครับ
ฝากพี่น้องพิจารณากันเบิ่งตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง
เพราะว่ามันหานี่ หานี่มันเข้าหลายสูตรไหม
ครับ
อืมชนหายหลายสุดที่พ่อ
อืม
อ่ะถ้าสายวิ่งสายรูดก็
ครับ
รูดกันได้ มักชอบตัวใดก็เอาหันนะครับ เพราะว่าพอ
ออกหกหนึ่ง
ครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของอีพ่อเนาะพ่อจิตเงินล้านนะครับ
ออกหก
พ่อจิตล้านแตกนะครับผู้เดียวกันนะครับ ครับวิ่งบนเจ็ดกับแปดนะครับ มาโค้งสุดท้ายนะครับลบเลขดังต้องมาเป็นเจ็ดสองนะพ่อเนาะอีพ่อเน้นให้ก็คือเจ็ดสองนะครับวงกลมไว้สีแดงนะครับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดนะครับเลขสามตัวกับแปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองถ้าซื้อบ่ได้เฮาก็บ่ต้องซื้อได้อพี่น้องเลขสามตัว
เออ
ครับลอตเตอรี่เบิดแล้วละนะครับ ล่างวิ่งห้ากับศูนย์นะครับปูปูพนะ <laughs> เอาพอจิตเราเน้นให้นะครับศูนย์ห้ากับห้าสามนะครับกับห้าเก้านะครับน้องชี่ครับขอขอบบุญขอบคุณยี่พอเด้อพอ
แล้วจะไปซื้อทำหรือเลขล่างอยู่นี่
เอาที
ว่า
ครับสวัสดีครับพ่อครับขอบบุญขอบคุณหลายครับพ่อ
ซื้อหลาย
เอาฟังฟัง
บ่ได้ซื้อหลายซื้อมาบัดนี้เริ่มฝัน
เอา ฟังอีพ่ออันแปลความฝันอีกกันพ่อบางได้ก่อน
ว่าไปโยนหลุมกับเขา เขาก็โยนเวินเขาโยนบ่เขาจักคนพอไปโยนโยนเขาหมดซุ่มอยู่ในมือนี่โยนเข้าหลุมได้ได้หมด
อืมพ่อเสียงเลขตัวใดพ่อ
อืม
เขาก็ซุ่มไปซื้อมาเนี่ยจ้ะ
โอ้นี่ซุ่มอันที่พ่อให้มานี่
เออ
SV
อ๋อขันพอเราเป็นคนฝันแม่นนำได้อพี่น้อง FC ครับเราฝันว่าได้ไปโยนหลุมนะครับ พี่น้อง FC เคยเคยโยนตัวเงินเหรียญเข้าหลุมนะครับ
เงินเต็มมือพี่ดิ
แปลว่าเลขอีพ่อเข้าแล้วนะครับ
อืม
โยนหลุมโยนหลุมก็ซ้ำนี่ซ้ำเสาพุ่นละว่าโยนเขาเบิด
โยนไกลๆนั่น
เออ
ป้าดตัว
โยนใส่มือนี่โยนเข้าไป
ห้าแปดหนึ่ง
เขาเบิด
เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง FC
แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ
ครับเลขความฝันอีพอเราเสียงเลขนะครับเสียงเลขชุดนี้นะครับจักสิเขาตัวใด
คิดว่าบ่บ่แม่น05ก็แม่น53เลขอยู่นี่
อืม
ครับ
หลุมหลุมนี่หลุมกับเงินเหรียญบ่พอ
เออ
เงินเหรียญกับศูนย์หลุมกับศูนย์มือกับห้าเอานี่แหละพี่น้อง FC
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์
ครับ ครับแม่นแล้ว
ศูนย์ศูนย์ห้า
เลขอีพอเขาแล้วละรอบนี้
แต่คิดว่ามันสิเข้าอยู่เลขงวดนี้
ครับ
ครับคันมันเขา
จั่งใดก็บ่หนีหากับศูนย์ในเลขงวดนี้ล่างน่ะบ่มาตัวหนึ่งก็มาตัวหนึ่งจนได้
เขา คันมันเขาโลดพอ เข้าตัวบ่ดังนี่แหละมันยังค่อย นั่น จังค่อยปัง พี่น้องถือก็สิสำบายใจ เอาคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ พี่น้อง FC